แล้วก็แอฟก็ดีใจที่ได้มาอยู่ตรงนี้ด้วยก็ Happy Birthday อีกรอบนึงค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอให้เป็นที่รักของทุกคนแบบนี้ตลอดไปค่ะ
ขอบคุณครับผม
ผมอยากให้ฝากผลงานอีกทีนึงครับผลงานที่มีร่วม
สวัสดีค่ะ ทักทายนะคะทุกคน เพื่อนเพื่อนค่ะ <laughs> เสียงอ่อนเสียงหวานมาเลยนะแอดอะวันนี้เป็นวันพิเศษอะไร แฟนคลับ FC มามีแอฟทักษอรแล้วก็นนกุลคงจะรู้แล้วใช่ไหม วันนี้เป็นวันเกิดของนนกุลนะคะมามีแอฟทักษอรนี่ก็อวยพรวันเกิดนนกุลไปเรียบร้อยแล้วนะคะที่หน้าฟีดใน IG Wishing you nothing but the best happy birthday แล้วก็แอดแท็กหานนกุล ขอให้ถอนหายใจน้อยลง หัวเราะเยอะขึ้นนะคะ แล้วก็บอกว่ารูปเซตเดียวกับปีที่แล้ว รูปคู่มีเท่านี้ ไม่เชื่อค่ะ รูปคู่ไม่ได้มีเท่านี้ แต่อยากให้แฟนคลับ FC ดูเท่านี้เองใช่ไหมคะ <laughs> ซึ่งนนกุลก็เข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับแล้วก็แซวหมอมีแอปไปหนึ่งกลุ่มนะคะ ขอบคุณครับน้องเฟรชชี่วาซ่านะแอบแซวพี่สาวนะนนกุลผู้กุมความลับแอปทิม เอ๊ะ หรือว่านนกุลคือหนุ่มที่แอบซุ่มคุยกับหมอมีแอฟทักษอรค่ะ ทุกคนนอกจากจะชวนทุกคนมาอวยพรวันเกิดของนนกุลแล้วนะคะ หรือว่าน้องเชนของพี่หยินจากซีรีส์หารักด้วยใจเธอ ใดๆคือความพิเศษหมอมีแอฟทักษอรนะคะทุกคน เดินทางไปร่วมงานวันเกิด แล้วก็เซอร์ไพรส์นนกุลนะคะ ก็คือเป็น guest นนกุลวันนี้เขาจัดงานนะคะ จัดงานวันเกิดก็คือเป็นเหมือน fan meeting พบปะแฟนคลับ FC ของนนนะคะ แล้วก็มีคนที่เดินทางไปแบบว่าเซอร์ไพรส์วันเกิดเนี่ยหลายคนเลยก็เป็นดารานักแสดงเพื่อนๆในวงการที่มีผลงานคู่กับนนกุล อย่างเช่นน้องมุกอย่างเงี้ยก็ไป แต่เซอร์ไพรส์สุดๆสำหรับพวกเราก็คือหมอมีแอฟทักษอรนั่นเองทุกคนไปดูด้วยกัน แอดก็หยิบจับนะคะ บรรยากาศรวบรวมคลิปต่างๆที่แฟนคลับ FC ของน้องนนท์ทวีตใน Twitter นะคะ เราก็มาดูไปด้วยกันทุกคนไป
พี่แอฟครับ ไม่มีช่วงไหนเลยครับที่ทุกคนเนี่ยหยิบมือถือขึ้นมาพร้อมเพรียงกันขนาดนี้
เดี๋ยวนะรู้สึกอันนี้งานเขานะ
มีเล่นเกมกันด้วยนะคะไปฟังนะคะทุกคนว่าเดี๋ยว
ตอนนี้เกร็งไปหมดแล้วครับ พี่แอฟกับน้องนนกุลมีผลงานร่วมกัน
วันที่หม่ามีแอฟทักษอรเนี่ยอวยพ
ใช่แล้วครับผม
เป็นซีรีส์อะไรครับ
รนนท์ว่ายังไง
ซีรีส์เรื่อง
ดูด้วยกัน
findyourself ครับหารักด้วยใจเธอ
แอฟเองก็ตื่นเต้นเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็ดีใจที่ได้มาเป็นส่วนร่วมในงานในวันนี้นะคะ ก็ เชื่อว่าวันนี้น่าจะเป็น วันเกิดปีที่นนท์มีความสุขมากๆ เพราะว่าได้มาเฉลิมฉลองกับทุกๆคนที่นี่นะคะ แฟนคลับที่น่ารักทุกๆคนนะคะ แล้วก็แอฟก็ดีใจที่ได้มาอยู่ตรงนี้ด้วย ก็ Happy Birthday อีกรอบนึงค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอให้เป็นที่รักของทุกคนแบบนี้ตลอดไปนะคะ
ขอบคุณครับผม
ผมอยากให้ฝากผลงานอีกทีนึงครับผลงานที่มีร่วม
เดี๋ยวนะรู้สึกอันนี้งานเขานะ
แต่ก็คือตอนนี้เกร็งไปหมดแล้วครับ พี่แอฟกับน้องนนกุลมีผลงานร่วมกัน
ใช่แล้วครับผม
เป็นซีรีส์อะไรครับ
ซีรีส์เรื่อง findyourself ครับหารักด้วยใจเธอครับ
พี่แอฟครับ คือเกมก่อนหน้านี้
ไม่ลอกชอบทะเลจริง
เขาถามเรื่องคุณนะเขาไม่ได้ถามเรื่องอื่น
ใช่ใช่ผมชอบทะเลมากกว่าภูเขาจริง
เหตุผลจริงปะเนี่ย
จริง ไม่จริงๆ ผมจะบอกว่าที่
น่ารักจริงๆ
เนี่ย น้องเข็มพูดถูกทุกอย่างเลยเห็นรูปผมไป ทะเลมากกว่าภูเขาใช่
อ๋อนี่คือเรื่องจริง
นี่คือเรื่องจริง ก็เป็นหน้าตาใช่ผม
พี่แยกไม่ออกอ่ะตอนนี้แยกไม่ออกอะไรจริงอะไรไม่จริงตอนนี้สรุปแล้วคือคำตอบคือนนกุลชอบไปทะเลมากกว่าภูเขา
ถูกต้อง I like sea more than mountain
พี่แอฟว่าจริงๆแล้วทำไมนนกุลถึงชอบไปทะเลมากกว่าภูเขาแล้วทำไมพี่แอฟถึงตอบข้อนี้
มีความ support กันตลอดนะคะคู่นี้อีกหนึ่งคู่นะ
ไม่เขาคิดว่าภูเขาแหละมั้งเมื่อกี้เขาบอกว่าเกิดตอบตรงกันข้าม
ใช่ป่ะฮะ
เปล่าเพราะว่าแอฟชอบ
อ๋อชอบไปทะเล
ก็เลยคิดว่าเอ๊ะก็น่าจะทะเลอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
เออ
แสดงว่าพวกเธอที่บอกว่าภูเขาเพราะคุณนนกุลชอบสงบสุขไม่จริงนะจ๊ะ ไม่จริงจ้า ข้อต่อมาเลยครับพี่แอฟ
ครับผม
คราวนี้นะขอความ
อ้าวก็พี่ตอบใช่ไหมเหรอ ใช่ผมชอบ
ใช่ แล้วทำไมถึงชอบทานซุปยาจีนเอออยากรู้เหมือนกัน
กินแล้วมันสงบสุขอะผมไม่รู้พูดอะไร
เดี๋ยวนะ
ผมคิดภาพตัวเองพี่เข้าใจป่ะแบบกินสมมติอากาศเย็นๆแอร์เย็นๆแล้วกินเข้าไปมัน
เป็นยังไงกันบ้างคะเคมีของ
แกอาหารที่กินแล้วสงบสุขมีอะไรบ้าง
พี่หยินกับน้องเชน
ไม่จริง
ผ่อนคลาย
เออ
ไม่อยากจะเชื่อว่าแบบหมอมีแอฟทักษอรนะ
ใช่รีแลกซ์
ทำไมพี่แอฟถึงรู้ครับอันนี้เดาหรือว่ารู้
จะไปเซอร์ไพรส์นะ
ไม่รู้คิดว่าต้องเอาตรงข้าม
<sighs> คู่จิ้น
อ๋อ
เอาตรงข้าม
เรือสปีดโบ๊ทแอฟ
เอาตรงข้าม
พี่แอฟกลยุทธ์เด็ดนะเดี๋ยวรอคำถามต่อไปนะครับพี่แอฟ
นนท์
ครับผม
คำถามต่อมาเลยครับ
<laughs> อยากดูละครแล้วทุกคนแล้วก็ทาง Insight นะคะเขาก็ทวีต Happy Birthday นนกุลแล้วก็บอกว่า หารักด้วยใจเธอหรือว่า Find Yourself เนี่ย เร็วๆนี้นะคะจะได้ชมกันแต่คำว่าเร็วๆนี้เนี่ย ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ไม่รู้ว่าจะรอนานหรือเปล่า เพราะว่าเดี๋ยวละครของหมอมีแอฟทักษอรก็เนาะพรุ่งนี้ก็จะมีลงจอแล้วแค้น ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะชนกันหรือเปล่านะ แต่แอดรอมากทุกคนหารักด้วยใจเธอคือแบบเป็นคนที่ชอบดูละครแนวเนี้ย แนวแบบว่า โรแมนติก comedy อะไรอย่างเงี้ย โรแมนติกดราม่านิดหน่อย comedy นิดหน่อยชอบมาก โอเค ทุกคนเป็นยังไง ขอบคุณทุกคลิปนะคะสำหรับแฟนคลับ FC ของน้องนนท์ที่ใน Twitter ที่แอดมินหยิบจับมาจาก #นนกุลนะคะ Shining หรือ China นิ่ง ชอบความ support กันของนนท์กับแอฟจริงๆ ทุกคนจะเห็นว่าคู่นี้เนี่ย คือถ่ายละครปิดกล้องไปเป็นแบบ จะปีนึงแล้วอ่ะ เปิดกล้องจนถ่ายเปิดกล้องถ่ายทำเสร็จจนเนี่ยจะครบปีอยู่แล้วนะ ทั้งคู่ก็มีมิตรภาพดีๆ ดูสิล่าสุดนนกุลก็นะ หาบัตรตั๋วคอนเสิร์ตดิสนีย์ให้น้องปีกับพี่แอฟแล้วก็ ไปดูด้วยกันอีก แถม กลุ่มความลับอะไรไว้ก็ไม่รู้นะ โอเคทุกคน Happy Birthday นนกุล น้องเชนของพี่หยินอยากดูแล้ว
ทุกคนมากครับที่มาในวันนี้ครับ แล้วก็ จริงๆผมไม่ค่อยอยากดราม่าเลย คือผม ตอนที่ผมเข้ามาในวงการนี้
ก็ตื่นเต้นเช่นเดียวกันค่ะแล้วก็ดีใจที่ได้มาเป็นส่วนร่วมในงานวันนี้นะคะก็ เชื่อว่าวันนี้น่าจะเป็น วันเกิดปีที่นนท์มีความสุขมากๆเพราะว่าได้มาเฉลิมฉลองกับทุกๆคนที่นี่นะคะแฟนคลับที่น่ารักทุกๆคนนะคะแล้วก็แอฟก็ดีใจที่ได้มาอยู่ตรงนี้ด้วยก็ Happy Birthday อีกรอบนึงค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอให้เป็นที่รักของทุกคนแบบนี้ตลอดไปนะคะ
ขอบคุณครับผม
ผมอยากให้ฝากผลงานอีกทีนึงครับผลงานที่มีร่วม